สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินตำมั่วซั่วนำแม่หมอนเด้อ ทางนี้ก็สร้างเสริมสวยเฮ็ดเล็บเด้อพี่น้อง
จ้า
สร้างเสริมสวยประจำบ้าน สาวนางเพิ่นมาเฮ็ดเล็บนางตุ้ยเป็นสร้างสาวมุนเพิ่นก็เฮ็ดเล็บ
ไปนมนี่ กินน้ำบ่
มา มือเพิ่นย้อมผมให้แม่
บ่ซื้อถุงมือนั่นถุงมือยางนะ เด้อบัดนี้
มาสบายดีพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันเด้อ มาเด้อ สบายดีพี่น้องแน่สุเจ้าก็ได้
สบายดีจ้า
โคน มามามา
แซ่บเลย
ตำมั่วซั่วพี่น้อง มาแล้วแม่คิง
ตำรวมมันตำ
ตำรวมมิตรปะเออนั่นแหละมั่วซั่ว
มาสวนมากินบอก
มั่วซั่ว
จ้า
รวมมิตร จะแซ่บใช่
แซ่บด้วยเราตำ พอซิมทีเดียวค่ะก็แซ่บแล้ว
แซ่บ แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเอ้ย
นะ
บ่เห็นอะไรเล็บเจียวนะ เห็นแล้วเล็บ
มันดูด
แต่ว่าเล็บเฮามัน
ดูดอยู่บ่
แห้ง
ดูอยู่
เล็บนั้นนะ
แซ่บบ่รส
บาง
เออมันแปลงว่ะ
เออ แต่อันพวกลูกอันน้อยๆ อันกลมๆ มันอะไร
เออ เฮ็ดเจียวแบบทาแหละ อบซื่อๆ นะ เฮาอยากซื้อแนวอบ
มาเด้อ
มาเลี้ยง
ซื้อตัวแนวอบ
ตำมั่ว
เออ ก็ซื้อเจียวให้แล้ว
ตาตี
อ้าตัวคนนี้
ตาตี
เฮาเห็นในเฟซน่ะ มีครบเบิดเลย
มากินแม่เนี่ย
มาแม่
450,000 แต่เฮาย่านมันบ่ตรงปก
ฮะ ต้องบ่ดี
เฮาเลยบ่ซื้อ เฮาเลยบ่สั่ง เฮ็ดเล็บเจียวหั่นหลายคน
มันเป็นจังไดเฮ็ดยาวๆ ยืดๆ ในเด้อพี่น้อง
ไม่ถูกอันนี้ขีดบ่อันนั้นเนาะ จักแบบใดปะ
เอาก้นมันขีดเอาแม่ เปลี่ยนเอา
เปลี่ยนเบื้อง
ล่างปลายมันแล้วเอาก้นมันขีด
เผ็ดเผ็ด
นั่นควมนะ
เวลาเอาหมักเอาก้นมันขีดมัน
มันอยู่เด้ มันเป็นผักเป็นอะไร
มันมื่นน่ะมันบ่อยู่
เปลี่ยนเบื้องอะ
เขาก็ขีดได้จ้ะ
มันได้ก็โทรมา มาเฮ็ดได้บ่เฮ้ย ไปบ่ได้ว่าเขาเจ้าอันโทรก่อนแล้ว สองเทื่อแล้วมันโทรมาแล้วไปลงไปหามัน
เราสิเฮ็ดอยู่ไสลิงเอ้ย เราสิมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
เออ เฮ็ดอยู่นี่แล้วเจ้าก็ได้ถ่ายคลิปพร้อม
แต่แม่นแหละ
เออ เวลาเราเฮ็ดน่ะ เจ้าก็ถ่าย
เราสิมาพี่บ่
ให้พี่น้องเบิ่ง
เราสิมายามใด
ว่าวิธีเนาะ เฮ็ดส้มเนื้อส้มนะ
แม่นแหละ เออ
เดี๋ยวจะเบิ่งกัน
เจ้าก็ได้คลิปอีก
จะเบิ่งวิธีการเฮ็ดแล้วเวลาจะเฮ็ดเอง
เออ
เอาเฮ็ดแซ่บคือหยัง
แซ่บ ข้าวต้มเวียดก็แซ่บ
ไปแม่โตนั้นมาแล้วบอกเพิ่งไม่มามั้ง กินตำเนี่ย
อยากกินข้าว ตัดเล็บให้เอาหมอกให้อันลิงแล้วเลยจะ ขึ้นไปกินข้าวเลยเอามนต์เป็นอย่างไป นี่อาบน้ำ
สองตัว 100,000 สามตัว50,000
แดดได้มื้อนี้นะแดดอะไรมื้อนี้นะ
บ่มันสิแดดคู่มื้อ
ฮะ
อันกลางเว้นตอนเช้าเลยหนาว
อืม
เออตอนเช้าหนาว
อืม
สวยๆมาเลยแดดร้อนเนาะ
อืม
บัดกลางคืนก็บ่ร้อนปานใดได้แหละพอดี
อยู่ได้
พออยู่ได้
ฟัง หนุ่ม เออเลยก็
แม่มันก็จะใส่หรือบ่บุ
อืม ว่าเถอะ
เพชร บางคือว่าสิบ่เพชรเนาะขาวๆเนี่ย
อืม
เพชรเลย เออ
เขาบอกว่าเฮ็ดได้ด้วยค่ะว่ะ
ยกจะบอกว่าเพชรกับแม่นั่นแหละ
บอกว่าพอดีพอดี
เราก็ลืมสั่ง
อืม
ลืมสั่งบอกว่าเอาเพชรปานใด
เนาะไม่ได้แซ่บเลย
จะแซ่บนะ
กระเพาะกระเพาะแม่
นางอันฮักกะมา
ไม่ทำงานจ้ะ
อืม
เดี๋ยวว่าฮักกะมา
เข้าเขาเนี้ย
มาตึ้งเฮิงหนึ่ง
มาตอนใดบังหึงโตมาตอนใดเอ็งถามเนี่ย
โต อันนี้นี่สร้างนี่มาแต่เฮิง
อืม
มาตอนใดกูไป
นะป้า
อืมมาจะเหิม
เห็นหนามัน
ถ้าคุยโทรศัพท์อยู่ยัง
จะคุยโทรศัพท์อยู่
เขาย่างเข้าไปป้าเขามาเลย สิบอกเขาว่าเอาโทรศัพท์แล้วเขาก็ย่างไปหาเอิญล่ะ
ฮะเด้ฮะเด้ฮะเด้คันเขาบ่
อืม
แล้วออกมาเลยเขาก็ถ่ายคลิปให้ป้าจน
เห็น
อืม
อืม
จนได้เบ้านำ
ได้ 1 นาที
เว้นยางเข้าไปห่างเพื่อเตะเออหล่ายางเข้าไปเอากับเพนมไปใหายนะ
โอ้
อ
ว่าข้าคุยโทรศัพท์อยู่
ืม
เขาอู้บางครั้งย่างเข้าไปป้ามาเลย
จนฮอดเฮือนครัวเลยตุ้ยกับลูกงัน
แล้วก็ย่างออกมาแล้วก็ย่างเข้าไปอีก
ว่าพากันกินยังมันว่าถ้วยชามคือเต็มอยู่ว่า
แม่นเขาบอก
ลมโทรศัพท์มาสัมหาคนลม
แล้วพอดีเขามานั่งนี้ เออระวังด้วยนะมันบาดมือ
ปัญหาคนคุยกับ
นั่น
เผ็ด
หมู่ได้
ปากเวอร์ไป
ถ้าก็ติดต่อหมู่ได้ก็ขึ้นฮอด
อืม
หูดับ
กัน
เผ็ดพี่น้อง
ดีใจ
อืม
สีคำคิงเห็ดแล้วสีคำคิงไปซื้อตำมั่วเพชรเลย
เห็นบ่ อืม อืม
แต่เบิ่งซิมึงเนี่ยดู
ชักแซ่บได้แหละ
แซ่บ
อืม
มากินก่อนเพื่อน
อืม
นั่นนั่นเออนางมาว่าเห็ดเล็บแดนเป็นไทยคลิปให้ป้าจ้า
จะถาหับน้องเมื่อเลยบ่เรื่องไง
ได้ผู้บ่าวค่ะ
หืม
ฮะ
คือมอมอมคักมอมแหน่
เอาละเอาละกินเมื่ออยู่ดี
อืม ครับเนาะ
เบิดสภาพ
เหรอ เราจะมาหา
โอ้ยจับไม้ลองแววแวว
คือบ่ถาหับน้องมาเลย
อืมมันกระเทินลูก
ฮอดโมง
อาบน้ำสิไปกินหมูนั่น
ก็หับน้องมาเลย
น้องนุ่งมือ
อืมเขาเรียกว่าสิได้เลิกปลาอะไรเถอะ
เออ
ที่มุงกันใจทอน
สมมติคำได้หน่อยสมมติสิ
นะ
4 โมงกับเอาน้องมาเลยเอาลุงมาเลยจะพาโง่ลบมาอีก
เมื่อ คำได้หน่อยผลสมมติจังสิเมื่อ
อืม
สิไปนอนพุ่นมื้อนี้ จะหน่อยอีอ้นมันสิเครียด ไปนอนพุ่น
มาเออแทงแทงแทง
ไปเลย
มาตรงไหนตรง
มาเมื่อวานถ้าบอกไปนอนก็เครียดให้ได้ไหมเอ้ย
เครียดได้
เอาเมื่อคืน
น้อยมุกน้อย
อืม
นี่ยังว่าโอ้
น้อย
เครียด
จะว่าอันเจ้า
มุกน้อย
ได้
ตะอ้นสิเครียดบ่จักเนาะว่าคือเฮาอันมาแล้วอัน มนบ่ได้เมื่อพุ่นว่ะโอ้ยบ่เครียดดอกว่ะ
อ่ะ
ตัดแล้วแล้วให้คนทา
เพิ่นก็ยังบ่อยู่เนาะอืม
ว่ากันไปสิโฮไปเฮือนเบิ้นเมื่อคืนนี่ว่าไปสิพากันไปพุ่นได้เมื่อคืนนี่บัดนี้เปลี่ยนใจบาดนี่
เพิ่นเมื่อให้หยัง เออ
อืม
โยทานนี่ผัดหมูผัดสิเมื่อมื้อนี้
ทางนี้พลายบัดนี้พะ
หมูผัดสิเมื่อมื้อนี้ว่ามึงอยู่นี่ก่อนว่ะ
เลยอยู่ซะผู้พี่ซะเรื่องมันนะพี่กับหมู่ทิมบ่ได้
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปเฮือนน้องซะเมื่อคืนนี่นะ พากันมวนอยู่นี่เปิดตู้ทุบ
เลยไปร้องเพลงพี่น้องเออ
อืม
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 ไอ้เบิ้มไปใส่คือบ่เห็น
เอามิจิลีกูจ้างชาวพัน
นอน
ให้บ่ให้เปิดตู้
กูจ้างให้เงียบอย่าเปิดเพลง
ให้นอน
กูจ้างชาวพันเงียบเลยนะกูบอก
นอน
จ้างชาวพันจ้างนอนวัน
จ้างนอน
เออจากนอนไร
จ้างบ่ให้เปิดเพลง
อืม
ถ้าเปิดแล้วก็เว้าหยังกันก็บ่ได้ยินใส่ภาษาใบ้ภาษามือ
อ้าวผู้น้องกระตู้หนึ่งผู้อ้ายกระตู้หนึ่งผู้น้องขึ้นน้องผู้อ้ายลง
ว่ามึงอยู่ซื่อๆกูจ้าง20,000มึงเข้าไปนอนเลย
ซ้ำกัน
จ้างคนพักผ่อน
อืม
เงียบยังบริเลย
เนี่ย
เอาน้ำเด้อเอาน้ำเปล่ามาแน่ลูก
เฮ็ดผู้รับ
มานะผ้าอ้อมผ้าแอมมาเหียบนละเก็บในคิงเอ้ย
อือฮึ
ของน้องนะฮะ
โอ้บ่คันไม่เสร็จ
หอยละบ่
ให้ลูกตัวหอดมา 6 ปี
แปด
หาค่ะ 4ปีได้มานะ
แต่ก็สิลาแหละ
เออเอาแล้ว
ของเรียนมันบริมา
อืมเขา
ไปอะไร
คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
หาค่ะ 4 ปี 2-3 เดือน
บายพี่น้อง
บาย
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยว